ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมพาทุกคนมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะ หน้าตาแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ก็ได้เกม Minecraft นะสิ ใช่ฮะ วันนี้ผมพาทุกคนมาเอาชีวิตรอดกับ mod หนึ่งเดี๋ยวผมยังไม่บอกตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปในเกมก่อนแล้วก็จะบอก งั้นไม่เสียเวลา ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ส่วนใครอยาก donate ก็ donate ได้นะฮะ งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
A few moments later.
โอ้โห ดูจุดเกิดของพวกเราสิ นี่มันกลางทะเลทรายชัดๆ ป่าไม้ก็ไม่มี และตอนนี้กี่โมงแล้วไม่ด้วย แล้วก่อนที่เราจะไปนะฮะ ผมขอบอกว่า Minecraft นี้ผมจะมี intro ครับ งั้น intro มาเลย โอเค หลังจากที่ intro มาแล้วนะครับ คือผมก็จะเล่ารายละเอียดของ mod นะ คือ mod นี้มันมีชื่อว่า mod core ccraft นะครับ คือ mod นี้มันจะเปลี่ยน biome ต่างๆ แล้วก็เพิ่ม biome ต่างๆเข้ามาฮะ ซึ่งผมเพิ่งเล่นไปกับเพื่อนมา แต่เล่นยังไม่หมดเลย ใช่ mod นี้ก็จะเปลี่ยนทุกอย่าง หลายอย่างเลยเห็นไหม ท้องฟ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ
A few moments later.
เกิดมาผมเจอเหมือนเป็นบ้านเลยฮะ มีกล่องด้วยเอา โอ้ย ข้าวเออดีอยู่แหละ ข้าวเออ อย่าเหยียดข้าวนะ เอ้ย ถุงด้วยฮะ ถุง แจ๋วเปิดมาแล้วก็ได้ถุงแล้ว ไปอยู่ ที่มันดีกว่านี้ ซึ่งไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน 100% เฮ้ย ผมเจอป่าไม้ด้วยแฮะ ไปดูก่อนก็ได้ โห ต้นอะไรวะเนี่ย ไปตัดเลย อุ้ย เอ้า มะพร้าวตกเสร็จแล้วด้วยนะฮะ เราได้มะพร้าวกรอบไหหนานมาทุกคน กินไงเนี่ย ปลาเหรอ ทำไงอ่ะ อ๋อ โยนใส่ โอ้จะได้มะพร้าวมาทุกท่าน โอ้โห โยนไปจะได้มะพร้าว ตึงจัดเอา งั้นเราตัดต้นไม้ต่อดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตคราฟของก่อน คราฟพวกของจำเป็น เดี๋ยวเราสร้างตัวคราฟก่อนนะฮะ ทุกคนผมได้ขวานมาแล้ว เย้ งั้นเราตัดต้นไม้เลยดีกว่านะฮะ ไปตัดต้นไม้กันเลย หลังจากที่ตัดต้นไม้เสร็จแล้วฮะผมขอตัดนิดหน่อยนะประมาณ36บล็อกนะฮะเราจะเป็นต้องผจญภัยแล้วคือผมตัดต้นไม้ไปแล้วก็ ลูกมะพร้าวมันตกใส่หัวผมตอนนี้เลือดผมเหลือแค่นี้ละ ใช่ตัดต้นไปโอ๊ยจะตายห่าแล้วเนี่ย คืนนี้พวกเราขอนอนนี่ดีกว่าไหม ขอดูของก่อน มีข้าวโพดมีขนมปัง คราฟไงผมลืมแล้วทำไมเราโง่ขนาดนี้
A few moments later.
งั้นพวกเราออกเดินทางกันดีกว่านะฮะมา ผมจะขึ้นเขาไปแล้วกันผมไปทางนู้นนะผมว่า มันก็ไม่แตกต่างกันนะเพราะผมเห็นอะไรบนเขาด้วยบางทีเนี่ยโอ้โหเกือบตกเหว ตอนนี้เอ้ยนกอินทรี นกอินทรีเฮ้ยนกอินทรี เฮ้ยนกอินทรีทำอะไรอะนกอินทรี
A few moments later.
นกอินทรีเฮ้ยผมเห็นซากปรักหักพังแล้วนกอินทรีมันไม่ปล่อยผมใช่ไหม คือถ้าเราไปนกอินทรีจับผมทุกคนช่วยด้วย Help me ทุกคน ช่วยผมก่อน จะมืดเลยด้วยไม่ได้แล้วเฮ้ยผมเห็นฮะซากปรักหักพังแล้วนกอินทรีทำอะไรผมเนี่ย นกอินทรี มันไม่ปล่อยผมเลยเอา <laughs> ปล่อยแล้ว
A few moments later.
เช้าแล้วฮะทุกท่าน เรานี้ผมจะไปดูซากปรักหักพังที่เราเจอกันเมื่อวานนะฮะ ที่นกอินทรีพาผมบินขึ้นไปนกอินทรีนกอินทรี นกอินทรี นกอินทรีนกอินทรีไม่เอา ไม่เอานกอินทรีไม่เอานกอินทรีโอ้โหเต็มท้องฟ้าเลยเอา นี่ก็เราขึ้นมาได้นะฮะโอ้โห ยากมาก ในนี้มีอะไรบ้างอะ ไม่มีเลยเหรอ เหมือนมันเป็นแบบที่บูชายัญยังไม่รู้ ขุดดูดีกว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้โหไม่ได้ด้วยอะไรไม่มีเลยมาทำไมก่อน ชีวิตนี้เกิดมาเจอทะเลทราย ตึงมาก หมู่บ้านเพราะนั่น หมู่บ้าน ทุกคนเราเจอหมู่บ้าน เริ่มแล้วโหวัว เฮ้ยหมู่บ้าน เสียงอะไรอะเสียงใครโดนตี โอ้ ปล้นครับ ไม่ใช่หรอก มาเพื่อปล้น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ไหนจ้าของ save ไว้ก่อนเลยผมไม่อยากไปเกิดไกลละ ไป save time แล้ว มีของให้ปล้นไหมนี่ไงกล่องอะไรเอ่ย ขนมปัง แค่ไม่มีอะไรตรงนี้ เป็นตัวนี้กล่องอีกละ นี่กล่องเยอะเลย กล่องเยอะขนมปังก็เยอะผมชอบขนมปัง เดี๋ยวเราขุดหาหินกันดีกว่าผมว่าแบบนี้น่าจะไม่มีหินอ่ะ เดี๋ยว มีอยู่แหละแต่ผมขี้เกียจขุด ไปเดินทางหาป่าต่อดีกว่า อันนี้ก็จุดแวะของเราเฉยๆนะฮะเอ๊ะ ผมว่าใช่แน่เลย แล้วก็ใกล้มืดแล้วคืนนี้ เราแวะ คืนนี้เรานอนนี่ก่อนก็ได้ เอ้ยคืนนี้มันก็ยังไม่มืดนะ ผมว่าเดินทางต่อได้นะ ไปเดินทางต่อดีกว่า ไปนี่ก็ปลูกไปด้วยทิ้งไป ไม่ต้องการแล้ว ลาก่อนนะหมู่บ้าน อย่าบอกว่าใช่อ่ะพื้นที่สีเขียว ใช่ไหม นี่ไง หรือเป็นแค่กระหย่อมเดียว เพราะว่ากระหย่อมเดียวแน่เลยอ่ะดูก่อน ทุกคน เฮ้ย เราเจอพื้นที่สีเขียวแล้ว กว่าจะมาเจอฮะ นานมากพื้นที่สีเขียว กว่าจะมาเจอหินด้วยเดี๋ยวเราขออนุญาต ขุดหินก่อนดีกว่า นี่พอก็ได้เพราะว่า ยังไม่ได้ใช้เยอะฮะเราต้องผจญภัยต่ออยู่ ต้องเดินทางต่อฮะ เดี๋ยวทิ้งทรายก่อนเพราะว่าทรายไม่ได้ใช้ละ ไปกันดีกว่าฮะทุกท่านผมทิ้งไม้ไว้ตรงนี้หนึ่งอันแหละ เผื่อว่า มีใครจะมาใช้ไม่ใช่หรอกขี้เกียจขุดฮะไม่ใช่หรอก <gasps> แกะ มาดิผมมีดาบได้ในหมู่บ้านเลยเนี่ย นี่เราได้กินอาหารมาเลย มาดิเรียบร้อยเรียบร้อยเดินก็พอ มืดแล้วด้วย นี่จะนอนโอเค ตัวข้าวออกมา ต้องรีบนอนแล้วเดี๋ยวพวกมอนเกิดฮะเราไม่ได้นอน โห ไปนอนฮะนอน กลัวเหล็กสามารถใช้ pickaxe นี่ขุดได้ไหมไม้ ไม่รู้เลยเนี่ย ไม่ได้ผมว่าไม่ได้ไม่กล้าลองด้วยซ้ำ ผมมีไปหาขุด pickaxe หินดีกว่า
A few moments later.
จะได้ถ่านนะไม่ใช่หรอกอุ้ยตกใจหมดเลย อยากได้ถ่านครับไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้ผมอยากได้ถ่านมาก ตอนนั้นผมก็พลาดไปแล้วเพราะว่าน้องอินซีมันอยู่อุ้ย เกือบแล้ว เว้ยตก ไม่เป็นไร เราตาย แล้วก็รอดอุ้ยเหล็ก เหล็กเยอะมาก ไม่เจอผีฮะท่านแล้วก็ไม่อยากเจอด้วย เลือดก็เหลือนิดเดียวด้วยมองไม่เห็นทางเลยฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอะ ใครยิงอะไรธนูมา เรารีบไปหาทางดีกว่า ไม่ได้แล้วผมหลงทางครับท่าน จำทางไม่ได้ โหมันน่ากลัวด้วยผมไม่รู้ว่ามอดนี้ไม่มีผีใช่ไหม ตายดีกว่า
A few moments later.
ผมไม่อยากไปโบสถ์แล้วอะ ของดี ของดี ไฟแช็กเอาไปด้วยของจะเต็มเลยด้วยฮะ เดี๋ยวใส่ของก่อน เสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ ทุกท่านผมกลัว มีหมู่บ้าน หมู่บ้านหมู่บ้าน แจ๋วเลย เฮ้ยผมก็อยากได้นะหมู่บ้านแบบเนี้ยแต่ว่า ก็ดีอยู่แหละ หมู่บ้านผมเจอหมู่บ้านฮะ เหมาะเลย มีคนอยู่ไหมก่อน เพราะว่าผมไม่เคยเป็นหมู่บ้านโมเดลแบบเนี้ย หรือว่าเป็นหมู่บ้านร้างอีกแล้ว เฮ้ยไม่หมู่บ้านไม่ร้างครับท่าน นี่เราปักถิ่นฐานชั่วคราวนี้ดีกว่า เฮ้ยผมว่าตรงนี้ก็เหมาะนะ ป่าก็เยอะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน มาเดี๋ยวขอหาของก่อนฮะ หาของ มีหมู่บ้านไหมตอนนี้มีบ้านไหม ไม่มีฮะ ไม่แล้วคืนนี้เราอยู่ข้างบนก็ได้ อุ้ยผมว่าตัวนี้ก็ดีนะ มันติดอันนี้ด้วย เราอยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้โอเคก็เป็นว่านะฮะ
โอเคโอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ยืมช่วยกดไลค์หรือกด subscribe กำลังใจนะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะฮะ EP นี้ขอจบไปเพียงนี้ก่อน เป้าหมายของผมคือ EP แรกคือการหาแหล่งถิ่นฐานของเราอยู่นะฮะ ก็ น่ากินเวลามานานมากเลยอะผมไม่นั่งตัดคลิปอีกก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ส่วนใครที่อยากจะโดเนทหรือว่า เข้า Discord ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายครับ บาย บายบายฮะ บายบาย บายบาย